Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันอังคารที่ หก ธันวาคม สองพันยี่สิบสอง ซีรีส์ ผู้เก็บเกี่ยวที่สร้างการเปลี่ยนแปลง วันที่ หก เมื่อเราอธิษฐานเผื่อผู้อื่น มัทธิวบทที่ เก้า ข้อ สามสิบเจ็ด ถึง สามสิบแปด แล้วพระองค์ตรัสกับสาวกทั้งหลายของพระองค์ว่า ข้าวที่ต้องเกี่ยวนั้นมีมากนักหนา แต่คนงานยังน้อยอยู่ เพราะฉะนั้นท่านจงอ้อนวอนพระองค์ผู้ทรงเป็นเจ้าของนา ให้ทรงส่งคนงานมาเก็บเกี่ยวพืชผลของพระองค์ เรารู้แล้วว่าเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลง เราต้องเป็นคนที่ตอบตกลงในการทรงเรียกของพระเจ้า แต่เราจะเป็นคนเช่นนั้นได้อย่างไร วิธีหนึ่งที่ได้ผลและเป็นจุดเริ่มต้นของการมีหัวใจเพื่อผู้อื่นคือ การอธิษฐานเผื่อ การอธิษฐานเผื่อจะทำให้หัวใจของเราอ่อนนุ่ม และหากสังเกตดูเราจะพบว่าในพระธรรมตอนนี้พระเยซูไม่ได้ตรัสว่า เอาละ ทุ่งนาพร้อมแล้ว ไปลุยกันเลย พระเยซูไม่ได้ทรงสั่งเราเหมือนกับทหารในกองรบว่า ทุกหน่วยบุก แต่กลับกันสิ่งที่พระเยซูตรัสคือ พระองค์อยากให้เราแหงนหน้ามองดูที่เบื้องบน ก่อนที่เราจะออกไปเป็นพรต่อสังคมเบื้องหน้า พระองค์มิได้ปรารถนาให้เราก้าวออกไปโดยที่ยังไม่ได้คุกเข่าลงอธิษฐาน พระองค์ทรงอยากให้เราอธิษฐาน พระเยซูทรงอยากให้เราอธิษฐานขอให้พระเจ้าทรงส่งคนงานเพื่อช่วยเก็บเกี่ยวในทุ่งนาของพระองค์ พระเยซูไม่ได้แค่บอกให้เราอธิษฐานเผื่อตัวของเราเอง แต่พระองค์กำลังบอกให้เราอธิษฐานเผื่อผู้อื่นด้วย สมมุติว่าเรากำลังอยู่ในที่ทำงานที่มีเพื่อนร่วมงานจำนวนมาก แล้วเราเป็นคนนั้นที่อธิษฐาน ไม่ใช่เพื่อสำหรับตัวเอง แต่เพื่อเพื่อนร่วมงานของเราทั้งหลาย เพื่อพวกเขาจะสร้างการเปลี่ยนแปลงและความแตกต่างในงานของตน เราคงจะอธิษฐานว่า พระเจ้า เราขออธิษฐานเผื่อผู้คนในที่ทำงานของเรา ขอพระเจ้าช่วยพวกเขาให้สร้างการเปลี่ยนแปลง ให้พวกเขาตระหนักว่าสิ่งสำคัญนั้นไม่ได้อยู่ที่ตัวเงิน แต่อยู่ที่พระองค์ผู้ทรงจัดเตรียมและแต่งตั้งพวกเขาให้ส่งอิทธิพลต่อผู้คน เราอธิษฐานขอให้พวกเขาได้มีโอกาสแบ่งปันเรื่องราวของพระเยซูคริสต์กับผู้คนที่พบเจอในเวลาที่พระองค์ทรงจัดเตรียม เราอธิษฐานเพื่อชุมชนและที่ทำงานของเราที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงอันดีในสังคมรอบข้างในพระนามของพระองค์ เมื่อเราอธิษฐานเช่นนี้ เราคงเกิดคำถามในใจ แล้วใครจะเป็นคริสเตียนคนนั้นที่เราอธิษฐานเผื่อ เราจะอธิษฐานให้ผู้อื่นทำแทนเราได้อย่างไร ในเมื่อเรายังไม่ได้ทำสิ่งเหล่านั้นเอง เราคาดหวังให้ผู้อื่นสร้างการเปลี่ยนแปลงประกาศเรื่องราวพระเจ้า แต่เรากลับไม่ได้ทำสิ่งเหล่านั้นหรือ เราจะอธิษฐานให้ใครทำแทนเราหรือ หากเรามีอาชีพเป็นคุณครู จงอธิษฐานเพื่อเหล่าคุณครู หากเราเป็นหัวหน้าแผนก จงอธิษฐานเพื่อหัวหน้าแผนก หากเราเป็นพนักงานธุรการ จงอธิษฐานเพื่อพนักงานธุรการ และเมื่อเราเริ่มต้นอธิษฐาน เราก็จะเป็นส่วนหนึ่งของคำอธิษฐานนั้น เพราะตอนนี้หัวใจของเราได้ถูกเคลื่อนแล้ว จงอธิษฐานเผื่อพันธกิจและงานรับใช้ และสุดท้ายเราจะมีส่วนร่วมกับพันธกิจนั้น จงอธิษฐานเผื่อประเทศไทย และเราจะมีส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลง จงอธิษฐานเผื่อครอบครัวของเรา และเราจะเติบโตขึ้นในความรัก จงอธิษฐานเผื่อคริสตจักรของเรา และเราจะมีส่วนนำความรอดไปสู่ผู้คน จงอธิษฐานเผื่อการเก็บเกี่ยว และเราจะเริ่มต้นแบ่งปันข่าวประเสริฐของพระเยซู วันนี้เรามองเห็นสิ่งที่พระเจ้ากำลังทรงทำอยู่หรือไม่ เมื่อเราอธิษฐานขอคนงานที่พร้อมจะเดินไปกับพระเจ้า เราก็จะกลายเป็นคนนั้นที่ตอบรับการทรงเรียกของพระองค์ เพราะในพระเจ้าเราเองก็เป็นผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงได้ โคโลสีบทที่สี่ข้อสอง จงอุทิศตัวในการอธิษฐาน จงเฝ้าระวังในเรื่องนี้ด้วยการขอบพระคุณ สิ่งที่ต้องใคร่ครวญในวันนี้ เราจะเริ่มต้นอธิษฐานเผื่อครอบครัว กลุ่มสามัคคีธรรม คริสตจักร ชุมชน สังคม ประเทศชาติ และโลกของเราอย่างสม่ำเสมอหรือไม่ เราจะทำอย่างไรเพื่อสร้างวินัยฝ่ายวิญญาณนี้ให้คงอยู่ถาวรได้ตลอดชีวิต ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าที่รัก ขอทรงนำเราในการอธิษฐาน ขอทรงเคลื่อนหัวใจของเราเมื่อเราเข้ามาใกล้พระองค์ผ่านการวิงวอนและร้องทูล พระเจ้าเราขอเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ไขปัญหาในสังคม ขอทรงให้เราได้มีหัวใจแห่งการเก็บเกี่ยว หัวใจของคนงานที่พร้อมจะเชื่อฟังและเดินตามการทรงเรียก ขอทรงให้เราได้เป็นผู้ที่สร้างการเปลี่ยนแปลงในชุมชนของเรา เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู อาเมน